สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Farlight 83 นั่นเองนะครับก็หลังจากที่ Roblox มีอะไรแล้วนะครับ ก็เลยจะเล่นแบบนี้เล่นเกมนี้แทนแล้วกันนะ เกมนี้ผมเห็นว่ามัน Import เข้า PC นะครับ ก็เลยลองอันนี้ โหลดมาเล่นสักหน่อยนะครับ จริงๆมันคือเกมโทรศัพท์นั่นแหละนะครับ ไปหาเอาได้ใน Play Store น่ะ
Open fire!
นี่ถ้ากูยิง red dot โดนเอ้ย red dot อะไรล่ะ no scope เข้าหัวชาวบ้านเขาตายได้เป็นอะไรที่ดีมาก นี่เอาตัวนี้แหละ
Sorry. Can I take this stuff?
จริงๆตัวละครหลักๆที่มันมีให้เราเล่นเริ่มต้นนั้นจะมีทั้งหมด3ตัว ก็คือนี่นะครับ 3ตัวหลัก
Invaders, a time of hackers. No biggie.
ที่เหลือเราต้องเก็บเงินซื้อหรือไม่ก็เติมซื้อนะครับ
The strong use their skills to save people.
ส่วนตัวนี้นะที่ผมเลือกเพราะว่ามันปั๊มเลือดเร็วดี แล้วก็ปั๊มเกาะได้ไวดีนะครับเท่านั้นเอง skill พิเศษของมันคือปั๊มเลือดนี่แหละ โอ้ทีมกูนี่มันมือใหม่ชัดๆและดูฝั่งตรงข้ามดิ ชื่อคุ้นๆด้วยนะ เอานี่เป็นชื่อกูทั้งนั้นเลยนี่ ในรอบนี้คนไทยว่ะเฮ้ยปกติไม่เจอไทยเว้ย
To fight together is my honor.
รอบนี้ฟุกจัดเจอคนไทย ลงไหนดีวะ ลงจุดที่แม่งไอ้นี่จุดอัปเกรดเกาะเยอะๆหน่อย เดี๋ยวลงที่นี่แล้วกัน เฮ้ยที่นี่ดีกว่า
The battle has begun.
ลงฟาร์มนี่แหละไอ้สัตว์เปลี่ยนใจ
Wish me luck.
สองจิตสองใจไอ้รูปโล่นี่คือเกาะนะครับ ไอ้รูปโล่ที่อยู่ตรงนี้คือเกาะทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมบอกว่าลงที่ที่อัพเกาะได้ก็หมายถึงว่าไอเนี่ยคือเอาไว้อัปเกรดเกาะนั่นแหละ หรือตีบวกเกาะนั่นแหละเอาง่ายๆเพราะเกมนี้นะครับเราจะต้องหาอุปกรณ์เพื่อมาอัปเกรดเกราะของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวทุย ลิ้นไม่ไป กระดกไม่ขึ้น เอาแยกสิรอส้นตีนเลยล่ะ เกมนี้แม่งเล่นยากตรงที่แม่งไม่ได้ชิปค้างเพื่อวิ่งแต่แม่งเป็นการชิปทีเดียวเพื่อวิ่งนี่แหละ หรือไม่มันต้องไปตั้งค่าก่อนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ตัวละครตัวนี้นะครับ skill ulti คือการเรียก AirDrop นะครับซึ่งว่าเป็นอะไรที่โคตรดีผมบอกเลยว่าโคตรดีมากเพราะ AirDrop เช่นนี้มันจะช่วยคุณผู้ชมได้เยอะมาก หาเกาะก่อน ปืนกระโปงทิ้งไป AK นี่แหละสุดแล้วพ่อทุกสถาบันผมจะบอกให้ ที่สุดของปืนคือปืน AK เนี่ยมัน คือ AK47 แต่
There's a horizontal cooldown device here.
แม่ง
Level 3.
เรียกลิขสิทธิ์เสียเลยสัตว์ AK77 เฮ้ยนี่มันของดีนี่ มากด V เพื่ออัปเกรดนะครับกด V มันเป็นการตีบวก เฮ้ย ใครวะ
Target hit!
โอ้โอ้โอ้ยิงไม่โดนเลยระยะประชิด โอ้ยแม่งวาร์ปด้วย เน็ต ping แล้วยัง จะมาซ่ากับกูอีก
Enemy squad down!
ขอของดีหน่อย เน็ตแม่ง ping เอาเหมือนมัน ping อ่ะ
Refilling magazine and
มัน ping หรือเรา ping วะ
on my way!
เกมนี้มันเป็นเซิร์ฟรวมอ่ะ มันเลยทำให้ไม่รู้ว่าใคร ping กันแน่ อ๋อ เฮ้ยใครอีกอะ
Direct hit! Don't look down on me!
เอามันหายไปไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวรถพังไอ้สัตว์รถนี่ของดี เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าแม่งดียังไง มันคือของดีที่โลกต้องจารึกเอาไว้เลยว่าเนี่ยแหละคือสุดยอดแล้ว จริงๆมีอีกเวอร์ชันหนึ่งด้วยแต่เวอร์ชันนี้ เฮ้ยนี่ไง Barrett ที่ตามหา ไปไกลเลยปืนมึงอะกระโปรงที่หาย เก็บสิลูกรอพ่อให้แต่ริบบิ้นนะ
Refilling magazine. <sighs> On my way.
ได้คูณ4มาเนี่ยนะ มันจับความร้อนได้ก็ดีดิ เรียก airdrop มา เรียกลงตรงนี้นี่แหละ กลางระหว่างที่ยิงกันอยู่นี่แหละ
Supplies? Supplies from the air!
กูขอ airdrop ก่อน แล้วเดี๋ยวกูจะขึ้นไปขับบนไซบอร์ก อ๋อ มันจะมาช่วยเพื่อนมันแน่เลย มันเลยมาคนเดียวเนี่ย ฝนตกเลยนะชิบหายเน็ตน่าจะเน่า นี่อันนี้แหละของเล่นที่ตามหาเนี่ย เดี๋ยวมีตัวอีกอะ ไอ้ส้นตีนนี่ยังไม่ตายอีกอะ ระยะเผาขนนี่แหละสัตว์มา ไม่ตายด้วยวะ ต้องรอแม่งรีโหลด ของเล่นของเล่น เกมนี้ของเล่นแม่งเยอะ เพื่อนกูมันควายหรือทีหรือว่ามันโง่กันวะ อ้าวไอ้เหี้ยยิงยังไม่โดนเลยไปด่าเขาแล้วยิงและตัวเองยิงไม่โดนไอ้ สัตว์
Don't look down on me!
ไปด่าเขาแต่ตัวเองยิงไม่โดน
Down. Reloading as fast as I can.
ไอ้ห่า
Wait a sec.
เอ้ยทำไมมีของม่วงวะอะไร มันคืออะไร มันคือ
There's a shield here.
ไอ้วีเดส
Level 3.
เนี่ยนะ กดแท็บแล้วเก็บวีเดสมา อยากจะลองเล่นวะ วีเดสนี่เป็นปืนที่เรียกว่าแรงสุดแล้วนะ ในสายปืนไรเฟิลนะหรือปืนกลน่ะ เพราะมันมี scope มาให้ด้วย เฮ้ยแต่อยากจะรู้ว่าแม่งกระสุนน้อยยังวะไอ้เคียเพิ่งจะรู้
Got you.
โอ้ยแม่งไอ้เหี้ยมอไซค์มันติดปืนด้วยอะเอาไอ้เหี้ยแม่งวาร์ปเอา
I'm under attack.
เกาะแตก
Need reinforcements.
A new Reaper has arrived.
กูกลับไปใช้ AK ดีกว่า กระสุนแค่นี้ไม่พอยาไส้กูหรอกไอชิบหาย
Reloading as fast as I can. Wait a sec.
กระสุน14นัดกูขอกลับมาใช้ AK เหมือนเดิมมาแหละดีแล้วไอ้เหี้ย กระสุนแม่งยังเยอะกว่าเลย ไอชิบหาย อุ้ยมอไซค์มันติดปืนได้ด้วยไอ้สัตว์ มอไซค์มันไปไหนวะเมื่อกี้อยากจะลองขี่อ่ะ ไอ้มอไซค์ตัวตะกี้อ่ะ อัปเกรดเกาะก่อน กด V เพื่ออัปเกรดเกาะเอาไอ้เหี้ยมอไซค์หาย หรือว่ามอไซค์พังวะ ทีมกูแม่งทิ้งกูไปเลยไอ้ชิบหาย ทิ้งแบบทิ้งเลยทิ้งแบบจริงจังเลยอะ โอ้ว่าจะลองเล่นมอไซค์เมื่อกี้เนี่ย แม่งหายว่ะ เปิดมาก็เดือดดาลฝนเหี้ยนี่ก็ตกจัง ไอ้รถคันนี้ติดปืนไฟนะครับ ไม่ได้อยากได้คันนี้อ่ะอยากได้อีกคันหนึ่งอ่ะไอ้คันก่อนหน้านั้นน่ะ รถถังอ่ะไอ้เมื่อกี้นี่มันเป็นหุ่นยนต์ที่มันเอาไว้ยิงไอ้นี่ airdrop มั้ง airstrike เรียก airstrike ก็ได้ ไอ้ปืนนี้อันนี้มันเป็นปืนไฟนะครับ เฮ้ยกูอยากได้รถถังกูอะ ไอ้คันนั้นน่ะสีเขียวอะ ไม่อยู่อะไม่มีแถวนี้เลย แล้วรถเชี่ยนี่วิ่งได้เร็วแค่นี้เองอะเนี่ย แย่แย่แย่ พวกรถติดอาวุธหนักเกาะแม่งน้อย ไอ้เชี่ยนั่นแม่งรถติดเลเซอร์ ยิงตกรถเลยไหนว่าเจ้าของ โอ้ยดูมาเลยมายิง laser beam ไหนว่าเจ้าของ รถไอ้เหี้ยยิงโดนรถไอ้สัตว์ไม่ได้ยิงโดนเจ้าของ
You.
ไอ้เหี้ยยิงโดนรถอีกแล้ว โอ้โหใครยิงกูวะใครยิงกู ไอ้สัตว์ใครยิง ยิงกูเหรอไอ้เหี้ยเผาแม่งเลยสัตว์
Survival bonus.
เมาส์ก็ไม่ดีไอ้ห่า
Reloading as fast as I can.
เมาส์ก็พัง
Wait a sec.
คาราคาซังยิบหาย บั๊กเหรอเพื่อนบั๊กเหรอ ติดบั๊กหรือ เน็ตปิงมึงอะ
Got you.
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
Reaper has been killed.
ไอ้เหี้ยนี่มันศัตรูไม่ใช่เหรอ โอ้ โหโว้โว้ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ยเยอะไอสัตว์เยอะ
Restoring shield.
เกาะก่อนเลย เรียบร้อยแตกหนึ่ง
Supply ship en route.
Refilling magazine and
เมื่อกี้มันอยู่ไหนเนี่ย
on my way.
อยู่ในหมอกอะ เดี๋ยว
Quadra kill.
Target hit.
อยู่ในควันแต่ใช้เป้าเล็งแล้วแม่งก็ขึ้นว่าอยู่ตรงจุดไหนของควันเนี่ยนะ อันนี้กำลังชุบเพื่อนอยู่ มันกำลังไอ้นี่
Start delivering airdrops.
เรียกเพื่อนขึ้นมา จากความตัน
Surprise!
ไอ้สัตว์
Supplies from the air!
supply กูมาเร็วๆอยากเห็นว่า supply กูลงมายังไง
Airdrop delivered.
โอ้โห
Hey, come check out this grip. Level 4. Using med kit.
กดยาค่อนข้างยากนะเพราะมันกดต้องกดตรงตัวเลข เอ้ยอีกนิดเดียวเองนี่หว่ากูจะอัปเกรดโล่ขั้นถัดไปได้แล้วเกาะขั้นถัดไป ขอแหละไอสัตว์ ไหนดูดิมีอีกเปล่า จริงๆอะต้องมีแท่นอัปเกรดโล่นั่นไงแท่นที่ว่า กดพับปืน อันนี้คือเลเวลนะครับอันนี้มันเป็นเลเวลของแต่ละแมตช์ที่เราเล่นนะครับก็คือถ้าเกิดเรายิงคนเยอะทำ damage เยอะเวลก็จะขึ้นเรื่อยๆนะ เฮ้ย ไอ้นี่อะไรอะ ของเล่นใหม่ ของเล่นเกมเชี่ยนี่แม่งเยอะชิบหาย อ๋อกดกระโดดได้ด้วยกด Q เป็นการกระโดด แต่ตะกี้เหมือนแม่งไม่ไป แน่นอนใน airdrop เนี่ย airdrop มักจะมีของดีเสมอ อันนี้ air strike ไอสัตว์ วงแดงแหละ air strike คือวงแดงเลยนะ
Supply ship en route.
ไว้ออกไปสักกระจิตนึงก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่ถึงตายหรอกไอ้ห่า เอ้ ย
There's a shield here.
เอ้ยได้ปืนระเบิด
Level 4.
ของยังดีอยู่ถือว่ายังโอเคได้ปืนระเบิดมาใช้ เฮ้ยกูโดนแล้ววะ
I got you.
Start delivering airdrop.
Refilling magazine. <sighs> On my way.
ขอบมันแตกแล้วยิงไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
I'm hit. Enemy squad down. Restoring shield. Sorry guys, hang in there.
Airdrop delivered.
หาย เนี่ยตัวเนี้ยมันดีตรงนี้เนี่ยแหละนะครับคือ แม่ง
Using med kit.
รีพวกรีเลือดอะไรไว้ชิบหาย เก็บไอ้นี่มาด้วย ไอ้ตัวชาร์จก่อนเนี่ย ยิงอะไรวะเฮ้ยกูยังไม่เห็นใครเลยมึงยิงอะไรอ๋อโอเคกูเห็นแล้ว กูเห็น คนยิงแล้ว คนนั้นน่ะไอ้หายิงเพื่อนตายอ่ะ คนไม่ใช่ตัวแสดง อ้าวโทษทีเพื่อน อยู่ไม่ได้แล้วว่ะย่าและอยู่ในน้ำด้วย อยู่ในน้ำถือปืนไม่ได้อีก เพื่อนเราไปชุบว่ะ มึงก็ลงทุนไปชุบเกินไป
Three enemy squads remaining.
อุ้ยอุ้ยเกาะแม่งสูงกว่าอุ้ยอุ้ยกูตายกูแตก
Restoring shield.
กูแตกกูแตกไอสัตว์โอ้โหใจเย็นลูกพี่ ใจเย็น ใจเย็นค่อยๆคุยค่อยๆจากันไอสัตว์ โอ้โห ใจเย็นค่อยๆคุยกันไอ้เหี้ย
Supply ship en route.
บอกว่าค่อยๆคุยกันไอ้สัตว์ โอ้โหเหี้ยเดือดจัง ไอ้นายก่อเกือบแตก ซ้ำก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งไปให้เพื่อนมันชุบ
You are now the Reaper.
ก่อแม่งเวลตันนะฮะ
Dominating.
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ โอ้โหเกือบตาย แม่ง
A med kit should do the trick.
Start delivering airdrops.
ไม่ตายอีก มันไม่ตาย โอ้
Unstoppable.
โอ้อยู่ในน้ำยิงปลาไอ สัตว์ยิงปลา
Two enemy squads remaining.
ในน้ำก็ต้องยิงปลาดิ
One enemy squad. Airdrop delivered.
ไอชิบหาย โอ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่แม่งเดือดมากไอสัตว์แม่งไม่ใจเย็นกับกูเลย <laughs> ไอชิบหาย
Restoring shield.
ลูกพี่เขาจะใจร้อนไปไหนอ่ะ เออ โอ้โหกูเกือบตาย ถึงว่าโอเคถึงไม่อยากลงน้ำ เหี้ยแล้วกูได้ลงแน่ เพื่อนกูหิวของจัด airdrop เต็มเลยคุณผู้ชมข้างบนน่ะ เอาไอ้ดอกมาเป็นโล่กันบังก็ยังดี
Surprise! Supplies from the air!
เฮ้ยไอ้นั่นมันก็ hover นี่ แถมมีของเล่นอย่างจรวดด้วย
There's a shield XP here.
โอ้ ของดีของดี drop ดีอยู่ ไอสัตว์แต่แทนที่จะดีตั้งแต่ต้นไอ้ห่า เหลือกี่ทีมเนี่ยอ๋อเหลืออีก ไม่กี่คนละ มันบอกว่าเหลืออีกสี่ทีมหรือสี่คนนะสัตว์
Hey, come check out this muzzle. Level 5.
เฮ้ยนั่นใครอะ เห็นว่าคุณผู้ชม ใครกระโดดอยู่เมื่อกี้นี่กูเห็นนะ ไอสัตว์ ส่องเหี้ยอะไรส่องเหี้ยอะไร
Target hit!
ไอสัตว์เอ้ยส่องอะไรมึง งงใครยิงหัวกูวะ
Reloading as fast as I can. Wait a sec.
เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยคนที่แม่งล้มไปเมื่อกี้นี่แม่งรอดด้วยคนที่แม่งตายไปแล้วอะ แม่งรอดด้วยเมื่อกี้เนี่ย
We can go here.
เขารักทีมกันดีมาก เฮ้ยนี่ไงของเล่นที่ตามหานี่คุณผู้ชมเนี่ยของดี แต่ตอนเนี้ยไม่รู้จะใช้งานได้ดีเปล่าเพราะจริงๆมันต้องตั้งฐานเลยนะตั้งเป็นฐานทัพ เขาเรียกตั้งป้อมอะภาษาชาวบ้านอะ กูหาที่ตั้งเลย หาจุดยุทธศาสตร์อันยิ่งใหญ่ก่อน หาตัวก่อนเมื่อกี้เหมือนจะเห็นนะ โอ้ยแม่งเสือกอยู่นอกวง ไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ย
Sorry. Can I take this stuff?
ไอเนี่ยของดีของเทพแต่เสียดายว่าเมื่อกี้แม่งไม่โดน โอ้โห MVP ว่ะ
Sorry. Can I take this stuff?
มันดูไอ้นี่ไม่ได้นะคะแนนรวม ทำโอ้ ทำ damage ไปเป็นพันเลยเหรอวะ โอ้ ไอ้สัส ทั้งทำ damage ทั้งช่วย อันนี้ทำดิทำความเสียหายอันนี้ช่วยเหลือมั้ง ใช่ปะค่าช่วยนี่เสียหายอันนี้ฟื้นฟู โอเค แม่งเขียนงงๆนะมันไม่เหมือนมันไม่ตรงกันอะ เฮ้ยเวล up รัวๆเลย เวลกู up รัวๆเลย เวล Battle Pass นี่หว่าไม่ใช่เวลกู มันปลดล็อก Battle Pass ให้กูแล้วเหรอเฮ้ยปลดล็อกแล้วเว้ย รับทั้งหมด ไอ้นี่คือ1วัน อ๋อ เป็นรายวัน ต้องปลดล็อกแบบ โอ้โห ใช้เงินด้วยวะ ไอสัตว์ไหนดูดิ เกมเชี่ยนี่เติมตังค์แพงไหม500เพชร 499นี่ประมาณเท่าไหร่วะ 200กว่าบาทปะ300ดิ ไม่ถึง300 200 100กว่าบาทเอง เอ้ย ไม่ถือว่าแพง ไม่ถือว่าแพง 100กว่าบาทสำหรับ Battle Pass นะครับ ไม่ใช่เงินปลดล็อกเท่าไหร่นะ 499เพชร ก็ประมาณ100กว่าบาท ถือว่าไม่แพงนะ ถือว่าเป็นเกมที่เติม Battle Pass ไม่แพง แต่ซื้อเวลอะ <laughs> ไอ้เหี้ยซื้อเวลอะอย่างแพงไอ้สัตว์ไม่ควรซื้ออย่างยิ่ง เวล4 อันนี้เป็น skin ตัวละครนะใส่ไปเลย ตัวที่เราเล่นเมื่อกี้นี้นี่แหละ อันนี้อะไร item อ๋อ ที่เราได้เมื่อกี้นี้ อันนี้คือ1วันใช่ปะ นี่ก็คือ1วัน อันนี้แล้วกันนะ ใส่ไปเพื่อความเท่นะ ให้มันดูโกโก้ ในเมื่อมันก็ได้ฟรีมาอยู่แล้ว ใส่ไปเถอะ ได้เชี่ยอะไรมาอีก skin ปืนนะ ไหนว่า skin อ๋อเนี่ย skin ใส่ไป ให้มันดูเท่ๆไว้ก่อน
Sorry, this and this and these.
อันนี้คือ อะไร
Guess this is all mine now.
อ๋อเหมือนเป็นความชำนาญนะ
<laughs>
อ๋อ เป็นเหมือนว่าเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นความชำนาญของตัวละครนั้นๆนะ สูงสุดคือ 8,000 คะแนนเลยเหรอ ความชำนาญ ก่อนหน้านั้นผมเคยเห็นในที่
Sorry.
แม่งแบบเป็นโล่ม่วงเลยนะ
Can I take
เรียกเป็นโล่แล้วกันนะ อันนี้คือโบนัสคืออะไรวะ อ๋อ เหมือนว่าเติมครั้งแรก เติมครั้งแรก ก็เฟี้ยวอยู่ โอเคครับ ก็พอแค่นี้แล้วกันนะ เกมเดียวพอแล้ว เกมเดียวก็น่าจะยาวพอแล้วนะครับ โอเคครับ ก็หากชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย